อาหารเช้าค่ะ ไข่ดาวสองฟองนะคะ อันนี้ก็ คนที่เขารักสุขภาพเขาบอก อาหารมื้อแรกต้อง <laughs> โปรตีนก่อน ก่อนอย่างอื่นนะคะทุกคน อันนี้ไข่ดาวสองฟองเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะทุกคน ใส่เกลือ แล้วก็พริกไทยดำ พริกไทยดำนะคะ จะทำให้เป็นไอ้นี่เราก็เอาฝาหม้อมาปิด เพราะว่าอันนี้เห็นลูกสาวของเพื่อนฝรั่งเขาทำเนาะ เวลาเราทอดไข่ทำไมไม่เป็นเหมือนเขา ไข่ออกมาเหมือนเราไม่สวยไม่ดีอะค่ะทุกคน มันไม่เหมือนไข่ฝรั่งที่เขากินอาหารเช้าเนาะ อันนี้เขาก็ให้บอกว่าให้เอาฝาหม้อปิด แล้วก็ครอบไว้ก็เอากระทะสำหรับทอดไข่พอดีนะคะ อันนี้แล้วก็ ขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นนะคะทุกคน <laughs> พยายามอาหารมื้อแรกต้องเป็นโปรตีนก่อนอาหารอันอื่นประมาณเนี้ย เขาบอกมานะคะ คนที่เขารักษาสุขภาพ คนที่ออกไอ้นี่เขาบอกค่ะ ก็เลยลองทำตามนะคะ เขากินไข่วันหนึ่งก็สักสี่ฟอง สามฟอง สี่ฟอง อย่างไม่ได้ก็สองฟอง เขาว่าอย่างนี้ ก็ลองทำตามเขาดู เดี๋ยวมาดูไข่ตอนสุกแล้วนะคะ มาค่ะ ไข่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ก็จะได้ไข่หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน เพอร์เฟกต์ <laughs> แต่ก่อนก็ทำไข่ไม่ได้นะคะ ไข่ออกมามันไม่เหมือนไข่ฝรั่ง ไข่อาหารเช้าเนาะ เนี่ย ยายลิซ่าชอบไข่ที่แบบไม่สุกนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอขนมปังของเราก่อนเนาะ อาหารเช้า ขนมปังหนึ่งแผ่น อันนี้ค่ะทุกคน ไปกินกัน จะพยายามจะกินแบบนี้นะคะ แบบที่ เขาสอนมาเนาะ <laughs> ไปดูเขากินมาค่ะทุกคน ไม่ใช่เขาสอน <laughs> ขนมปังแผ่นหนึ่ง แต่เขาก็กินอย่างอื่นนั่นแหละ ที่นี่ แล้วก็เยลิซ่าก็จะชอบเอาขนมปังเรานี่นะคะ มาจิ้มกับไข่แดงที่แบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็กิน เห็นคนฝรั่งเขากินนะคะ ก็ลองทำตาม แล้วอันนี้อร่อยมาก ชอบมาก อร่อยค่ะทุกคน กินง่าย อันนี้ก็คือพยายามที่จะกินแบบนี้นะคะ แต่ก็เริ่มได้ประมาณเดือนหนึ่ง นี่เราก็กินแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> แล้วแต่ชอบเด้อ <laughs> ยายซ่าชอบแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆ แต่ก่อนก็ทำไข่ดาวไม่เป็นนะคะ พอดีเพื่อนลูกสาวสามีมาก็เลยดูเขาทำ เขาทำแบบนี้ก็เลยทำตามเขา เขาก็บอกว่าไข่ออกมาก็สวยงาม เพอร์เฟกต์ เขาว่าอย่างนี้นะคะ เอาฝาครอบอย่างที่ยายลิซ่าทำนะคะ
Yes, sweetie, we do. I know you're standing here. Ready to work?
นี่คือมื้อเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็มื้อเที่ยงเราก็ไปกินบ่าย แล้วก็อาหารปกติค่ะ
She doesn't eat good.
อร่อยค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ